อย่าลืมกดเปิดซับไตเติลเพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tita Chayanit นะคะ วันนี้ตานัดพี่วินมาค่ะ เพื่อที่จะมาซื้อของขวัญปีใหม่นะคะ ให้กับคนในบริษัท พี่วิน เจออีกแล้วนะ
หมุนตามต้นคริสต์มาสดิ
ทำไมอ่ะ
หมุนตาม
เอโดนะเอโด เริ่มต้นที่อ่ะเอาที่สนิทที่สุดก่อนเลยละกัน
ไม่มี
ไม่มี เอาที่สนิทที่สุดก่อนเลยก็คือฝนที่เป็นคนที่แบบมีเอกสารเยอะไง หนูว่าซื้อที่เก็บเอกสารให้ฝนหน่อยละกันเนาะเผื่อแบบว่า
นี่เหมือนไม่ได้ซื้อของให้ฝุ่นแต่ซื้อของให้บริษัทนะ งั้นไปดูที่ B2S ไหม
ได้ปะเราถึง B2S แล้วนะคะ นี่แต่ก่อนอะจะเข้า B2S เพราะว่าจะซื้อหนังสือนิยายแจ่มใส
แต่ว่าชีวิตเธอมืดมนอยู่นะ
หรือไปมินิโซ
นี่ไงมินิโซอยู่นี่
อันนี้มีนุโมโน
ก็มินิโมโนก็ได้อะ
อ่ะได้ของพี่ท็อปก่อนละหนึ่งหมอนรองคอ เพราะว่าพี่ท็อปทำงานหนักมาก ตัดรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ท็อปน่าจะเมื่อย พี่ท็อปจะเอาอันนี้ไหม
จริงๆฉันว่าเนี่ยพีชอยากได้
ทุกคนก็คือพีทอะเหมือนจะเป็นบุคคลที่อยู่ตลอดเวลาในเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากจะมอบ gift voucher ให้เขาว่าได้แบบรับรู้เรื่องราวหนึ่งเรื่องของทางเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า <laughs> เขามักจะแบบฮะอะไรนะฮะเอานี้ให้พี่ท็อป พี่ท็อปก็ต้องเป็นแบบผู้ชายหวานๆอะไรอย่างงี้ป่ะสีม่วงไปเลยจ้ะน้องอู้อู้อ่ะพี่ท็อปอันนี้นะคะ
Checklist
เฮ้เราน่าจะได้ของไมค์ก่อน ของไมค์ไมค์ชอบกินกาแฟ ชอบทานกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่า เอ้ย เอาแก้วให้ไมค์ดีกว่า ไมค์จะได้แบบ enjoy ในการทำงาน แล้วก็กระปรี้กระเปร่าทุกเช้านะคะ so cute มากเลยอ่ะ เฮ้ย มีสมุดน่ารักอ่ะไม่ใช่ทางเขามันทางอยู่นี่ ไปจ่ายตังค์ นี่และนี่เราก็ได้ของพี่ท็อปแล้วนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผ้าห่มให้อบอุ่นใจ เพราะว่าอยู่บริษัทมันหนาวไง ก็ขอบคุณพี่ท็อปนะคะ ที่ทำ thumbnail ทำต่างๆ ให้ทั้งแบบว่าตัดต่อนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณพี่ท็อปนะคะ เดี๋ยวไปบอกที่บริษัทอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
เธอบอกว่าผ้าห่มลายอะไรนะ
ลายอุ๋งผ้าห่มลายน้องอุ๋งอุ๋งไม่ใช่อุ๋งเหรอ ไม่เป็นไรนะพี่ท็อปเดี๋ยวเป็นพยูนเกยตื้นนะพี่ท็อปเอง อันนี้ไหม อุ๊ย อุ๊ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อยากไปด้วยกันไหม ไปไหมคะ <laughs> การที่เราจะซื้อของให้แต่ละคนอ่ะมันยากมากเลยนะเพราะว่าเราต้องรู้แบบ nature ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรด้วยอ่ะ
กูรู้ว่าฝนไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบอะไร
มึง
นั่นไง
<laughs> อันนี้คือทำไมยังไม่ไปจากตรงนี้
เพราะว่าต้องซื้อให้ครบถึงจะโอนได้ก็เลยคิดว่าจะซื้อหมอนรองคอไดโนเสาร์ให้พี่อุ๋ม
ไม่ใช่ไส้เดือนใช่ไหม
ไดโนเสาร์จ้ะ
นี่ได้ของใครมาแล้วบ้าง
พี่พีทก็คือเป็นตุ๊กตาน้องหมา ตัวนี้
อือหือ
ได้ของพี่อุ๋มที่เป็นหมอนรองคอไดโนเสาร์ checklist ทั้งหมด3คนค่ะ
ต้องมีท่าปะ
เย้ นั่นแหละ3คนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของฝนกับของเหมยที่มินิโซนะคะ ก็คือจ้องไว้แล้วแหละ ว่าเราจะซื้ออันนี้ให้เหมย น้องมีความเป็นแก้วนะคะไม่ใช่พลาสติกแต่ก็แอบกลัวเลยว่าเหมยจะแบบ <laughs> ทำแตกอีกหรือเปล่านะ แต่ก็เนี่ยแหละหนึ่งแล้วก็ของฝนนะคะเขารู้ละ ที่นวด หุย ได้อยู่เลยนะ อันนี้ก็คือของเหมยนะคะหรือว่าไม้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของฝนเป็นที่นวดหลัง ไปค่ะไปจ่ายตังค์กัน เราได้ของมาครบแล้วนะคะสำหรับทุกคน เย
ตา
้
ขอไปกินโวงแปงได้ปะ
ไปก็ได้เอาของไปวางด้วยหนูปวดฉี่ไปห้องน้ำได้ยัง
อ่ะไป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 
บาย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ทำเป็นว่ามาขอเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะไปซื้อของเซอร์ไพรส์พี่วินนะคะ เราก็คิดว่าเราจะซื้อแก้วเย็นแก้วเก็บความเย็นเพราะว่าพี่วินอะชอบกินน้ำเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเนี่ยแหละ ของที่เราจะซื้อให้ ไปดู ถ้าพี่วินชอบกินโค้กก็น่าจะแบบซื้ออะไรพวกนี้ให้พี่วินปะเอาเป็นอันนี้ละกัน ผ่านมาตรงนี้อะเราก็เห็นอันเนี้ยน่ารักดีอะ แถมให้พี่วินไปด้วยละกันเขาคู่แมชไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ของพี่วินมาแล้วนะคะนี่ เราจะไปซ่อนเขายังไงดี เอาน่ะจัดการได้ ไปหาพี่วินกันค่ะ
หืม
อิ่มยัง
อิ่มแล้วไปยัง
ไป ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในรถแล้วแล้วก็ของทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้าตาเลยเพราะพี่วินบอกว่าพี่ เบอร์แล้วเพราะพี่วินบอกว่าไม่ให้เอาไปวางไว้ข้างหลัง อันนี้ก็จะเป็นของฝนนะคะเพราะว่าฝนนะชอบไปนวดบ่อยมากให้น้องนวดหลังไปอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ของไม้ เป็นแก้วแบบนี้เลย ไมค์เนี่ยเขาอาจจะชอบเป็นคนที่ชงกาแฟ ทำคอนเทนต์กาแฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีแก้วน่ารักน่ารักให้เขา ถุงต่อมา เป็นของพี่อุ๋ม พี่อุ๋มต้องตัดต่อเป็นประจำแล้วก็คิดว่าพี่อุ๋มอาจจะแบบเมื่อยคออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยซื้อหมอนรองคอให้พี่อุ๋มนะคะ เป็นไดโนเสาร์เหมือนที่พี่อุ๋มใส่มาวันคริสต์มาสเลย อันนี้ของพี่พีท ของพี่พีทเป็นตุ๊กตาหมาแบบนี้เลยทุกคนน่ารักมากโอ้ยน่ารักมากเลยอย่างเงี้ย แล้วก็อันสุดท้ายค่ะของพี่ท็อป พี่ท็อปจะได้มีความอบอุ่นจะได้ไม่ต้องใส่เสื้อสเวตเตอร์ตลอดเวลานะคะมีความอบอุ่น ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะที่ตาอยากจะมอบให้แบบทุกๆคนในออฟฟิศตาขอบคุณนะคะที่ทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจทำให้ผลงานทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำกันได้นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะทีมงานทุกคนของตาน่ารักมาก นี่ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ไปโอเคทุกคนก็คือตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเราอะจะเอาของมาให้เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะปิดปีใหม่กันแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยเอามาให้เขาวันนี้เลยเราก็เลย ไม่ได้ห่ออะไรมาเลยสักอย่างเดียว พร้อมยัง
ได้
Happy New Year ค่ะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์ก็ซื้อของมาให้ทุกคนค่ะเป็นการสวัสดีปีใหม่
ว้า ว
ใครคิดว่าอะไรของตัวเองบ้าง
ทำไมแก้ว อันเนี้ยของพีแน่นอนเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไร
พีชอบขโมยผ้าห่มคนอื่น
อ่ะหรอเปลี่ยนทันปะ แป๊บนึงพี่วินมานี่ก่อน เราจะให้ตุ๊กตาหมาพี่ทอมแล้วก็ให้ผ้าห่มพีท
ไม่เราก็ให้สิทธิ์ <laughs> หนึ่ง เราก็ให้สิทธิ์เราให้สิทธิ์ท็อปเลือกก่อนไหมในเมื่อทีไม่อยู่อ่ะ
อ่ะได้แต่ว่าสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดทางต้นก็ลืมมันไปนะคะทุกคน
อ่ะ
ใครอันนี้ใครทายว่าเป็นของใครนะ
ของฉัน ของอีเหมยไง
อยากรู้หรอฝนลองขอดู
เมื่อกี้มันไม่รู้มันเหมือนแบบ
เธอมีอาวุธ เธอมีอาวุธ
แล้วก็
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ของ
ของเจ๊อุ่นแน่เลย
อันนี้เหมือนหมา
ของเจ๊อุ่นแน่เลยอ่ะ
ประกาศสักทีเถอะ
ของฝนค่ะ เพราะว่าฝนนางทำเซาให้เราเราก็เลยคิดว่านางน่าจะแบบเวลาแบบอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อย
น่าจะแบบว่าปวดหลัง ใช่
นี่เขินอ่ะขอบคุณนะ
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ใช่
ควรเขินอยู่แล้วล่ะเพราะหน้าไม่แต่งเลย
ตอนแรกรู้ป่าวว่าจะซื้ออะไรให้ที่เขียนคิ้วไม่ก็อะไรนะกระจก
อะไร ซื้ออะไร มี
โอเคของต่อไปค่ะอันนี้แล้วกันของพี
พีท พีท
เป็นของพี่ท็อปค่ะ
ไปมอบเร็ว
เพราะว่าเราอะเห็นว่าพี่ท็อปอะแอร์ก็ตกตรงนู้นเราก็เลยอะให้พี่ท็อป
ซึ่งจริงๆพอไปเกียร์ทุกคนบอกให้พีทแล้วมันก็เลยวิ่งออกมาปรึกษาฉันว่าจะให้พีทดีไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่วินมานี่ก่อน เราจะให้ตุ๊กตาหมาพี่ท็อปแล้วก็ให้ผ้าห่มพีท
เย้
อันนี้ก็ได้อะอันนี้เป็นของใครระหว่างพี่อุ๋มกับเหมย
อยากได้
หรือว่าพี่พีททำไมอะ
ไม่มีแก้วกาแฟ
โอ้โห ออฟฟิศอะ แตกเพลงแตกเพลง
จริงๆเอาก็บอกเฉลยไปเลยมันตั้งใจซื้อมาให้เหมยแต่พอรู้ว่าเหมยจะทำแตกอ่ะ
ไม่ทำแตกสัญญา
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นพี่อุ๋มแทนดีไหม ของเหมยค่ะ ไหนๆวันนี้พี่พีทก็ไม่อยู่ละ สองอันนี้ให้พี่อุ๋มคนเดียว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเจ้าผมก็จะมีผูกพ็อปเครื่องนอนเยอะ
พี่อุ๋มคืออันไหน
พี่ว่าของพี่คือที่ล็อกคอแน่ๆเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัดต่อก็คล้ายๆกับทำซ้ำปวดท้องปวดท้อง
เอาไปเลย
เย้ อันนี้คือของ
อันนี้ก็คือของเขาเอง
ไม่มีของพีนะ
ไม่ให้พีทแล้วเขา เธอมันพอดีมากเลยนะ พี่พีทขอบคุณนะ พี่วินลืมของไว้ในรถอะขอพี่จะได้
เอ้า โจทย์คือใช้อุปกรณ์ยังไงก็ได้ให้เซ็กซี่ที่สุด
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง โอ้โหดูแก่จริง
ใช้อุปกรณ์นี้ให้มันหายในพริบตา
ใช้อุปกรณ์ยังไงก็ได้ให้ตลกที่สุด อุ๋มเอาอันนี้ลง
เอาลงอันนี้ใช้ได้ใช้ได้
พี่วินน้องก็มีให้พี่วินเหมือนกัน
โอ้ แป๊บนึงนะกางเกงในคืออะไรอ่ะ เธอ
อะไร เฮ้ยใส่ทัน นี่ไม่อันนี้ที่ซื้อให้เพราะว่าเขาเห็นพี่วินชอบทานโค้ก อ่ะอันนี้เขาให้พี่วิน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เห็นไปด้อมๆมองๆไอ้แก้วหลายรอบแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะแล้วอันนี้ก็ใช้เลยนะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ต้องให้ใครรู้เปล่า
ไม่ต้องให้เธอ
No
ใคร
เธอไม่ได้ซื้อให้เต้ และเราก็มีของมาให้ตาเหมือนกัน สุขสันต์วันปีใหม่นะคะพี่ซื้อมา ไม่ใช่ของตาพี่ฝากไว้
ของตาที่ฝากไว้ทุกคนมาแกง ก็สำหรับปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง คิดอะไรก็สมหวังปรารถนาทุกอย่าง แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ
Happy New Year
เย้ We wish you a
ผิด
Bye.